ช่วยข้าวว่านิโอ้ขักแล้วโ่หน้อยก็ยังเห็ดอยู่เห็ดกินได้ให้เฉลยกินได้ทาโได้ทาได้่น้องเลยต้องสอยกันคนหน้าครอบครัวนี่นี่แหละเปน้องเอ้ตัวอย่างนี่ที่ก้นขาการออกเป็นผู้นำครอบครัวเนี่มันต้อง เห็ดว to ัดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องเอ้ยมาตัวนี้ก็กินข้าวแรงเลยๆก็ไม้เพิ่นคันนาคันนาเกียวกันขมมารีขึ้นกระทงม่มีมาแทบเบ้อเลยเนาะมามาขอมาเนาะยเหยียายเป็ลูกยายไปหน่ไหม ยางเพ็่มจ้ะครับขังคืมดูดิโหอะไรครับใจขนาดเนาะอันนี้ะกิก หนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่พูดหนึ่งพี่น้องยงนีมันลาไพูดหนึ่งค่ะถ้าเปนเงินกีบค่ะสามแสนเนาะสามแสนกับตุกตุ๊กนั้นเป็นเท่าไหร่้าสีมีการักเว้ยหบอันนี้แหละพี่น้องนแบ่งซาละได้เนี่ยบริจาคเงินพ่อกีบงูเผาสีสีเงาเนาะสีเงาเลาเละาเลกสีกินยังมือนี่ฮะซอยจุบอ Send bà nói ngọc thở lệ mặt kim soi chỗ luôn càng mì xếp. Ah, con, hết đau bưng. Hola, kim ngọc lên. Ah, duck. Monte im, lèo, mặt kim lên. Monte im, mặt kim, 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 ก็มีบ่บ่บ่จังซี่ล่ะแล้วปักอนามัมันไลอไป30เ็แบบสําาเอ้อเฮ็ดสําา48กินดิบไลกะกินดิบไลกะยากย่านแน่เนาะพาพะเยา48มีล่64อาโตเฮือนงกพี่น้องเอ้ยนี่มันมันโเนาะใหญ่อีเฮือนซานเพิ่นก็ได้ ตด,ดกระซองสามขั้นตด,ดไทยปลูกอ้อยสี่แปดสี่ห้าห้าหาออกสี่แปลงอ้อยเพิ่นกาแปลงอ้อยเพิ่นการประมาณสีห่ห้าร้อยไร่เดี๋ยพี่น้องเอ,อ้ยแปลงอ้อยเพิ่นกาได้ของมุกขอบใจหลายๆเด้อเอเด้อที่โทรให้บ่าวน้อยมากิ๊ดชีตมาหนิปลาหมก,กล้วยเพิ่นกาได้อันนี้โมแม่นบ่าวน้อยว่าเอาพี่น้องเอ้ยเป็นปลูกอ้อยสี่หาร้อยไร่ตดเพิ่นกา ตนใหญ่เพิ่นก2คันตนใหญ่เพิ่นปีนี้เพิ่นว่าสิเอาคูบตาอีกคันนึงปีนี้เพิ่นได้กําไรอ้อยไมจุ่มลงให้ดีจุ่มมันบ่บ่ทวบ่วสําาแท้เนาะตักใส่บนีเอออ้าวทางนี้คือบ่อนัวนําเนาะเนาะนเออสําาเนาะเออ

บอดา่าบอดา่าได้ไมน้องเราต้องซอยกันสักฮอดเสือพูดแล้วให้มียเนาะหบสุดได้สักบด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 มาคิดหนึ่งนะนี่นี่ไม่ต้องอยู่แบบนี้วนาครอบครัวนี่วนาครอบครัวนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวอย่างนี่มีการช่วยขหล่าไงการแบบเป็นผู้นําครอบครัวเนี่ยมันต้องเหตุผลทุกอย่างเล้วพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจะมชีไปหาเงินอย่างเดียวเหตุไรเหตุตะเวียดเวียดบุเหตุบุได้เอ้ยเหตุอยู่เนาะเวียกันเนาะเหตุตะเวียดเวียดบุเห็ดกับบุได้อีกเหรอวะเข่าเข้าวขากอะลีเข่าใหม่ชำนาะนีิเนาะ ห่อนแล้ว,ลวกินแบบคนห้อนนะหรอเนาะโตะพี่น้องเอ้ยมีแต่รอถาตอนกินเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฝนกำลังเตรียมจีบมะพ่มะพริกอยู่ตอนนี้ฝนเส็ดเจียวพี่เอม่คมๆดิ้นี่ชุกินนี่เจียวพี่งงเ,เดิ เอ้าพี่น้องเอ้มาตัวนี้ก็กินข้าวแรงเนื้ออะไก็ไม่พิ่ขคันนาขันนาค้านาเจียวปลาขมมีมาขมมะลิขึ้นบัมาอืมันมาใช่มามาขมาเนาะเด็บยายลูกยายไปน่ไหม จังเค็มจังครั้งคดดูดิโอ้ยเครับใจขนาดเนาะ,นะอันนี้ฮก้งไกมันเก้งไกได้ติดอยู่กันมาเพื่เยอะกว่าปลาตับเนาะมาว่านี่ก็ใช้กินทิบเนาะอันนี้ยปสูดเด้อที่กมังมาเนี่ยอ้ย ไวบ่ไวเนี่นี่ลงไม่น้อยก่น้อยนเดียวอาจะกินจะกับะตัดตุกข์จะับเตียมโอ้ลูกสาวมันก็ได้เอาพักมาให้มาเตี้ยเตี้ยได้มสาวงามมี่น้องเอ้ย ขอดองนี่บูจังได้ช่วออกแมื่อมาถ่ายคลิปตี้กัผู้สาวขอดองในี่แพงชุดๆเลยอ่ะแส้นบาทเองแสนบาทนั้คก็สีบดิบดิดิมียังได้ขโมอนี่เงินเสนบาทดุมขาไรไรเนี่ยเข้าเงินจอเออเราข้าเองเลยนะาเเป็นนอมาใส่เดี๋ยวเป็นนอมาใส่ฟองห้อ บวกมาเต้มเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงร่งกันข้าวสวยขาวๆเนี่ยจอยใหม่เข้ามัน่เ็บปันยงี่นเองเลยข้าก่าเลยนี่เยี่อ่ะเนี่ยนานามันจะเส็ดเนาะตุ่งกินมันจะเซอ่างงเลย มีงานสิตง่งไหมดงมาทัวปีแล้วอันอ,อมืมาจะใจมามาไอมแล้วปู่แม่รับลูกาแล้วนหเสร็จแล้นลอนเร็บแหมบ กุ้ฮอนอันไปกินร้านอาหารเนาะร้านอาหารเนี่ยผมทำทุกบ้านเขาได้ของสุดนะเยอะเลยจะพอคนใจเอือยใจอ้ายเพึ่นพี่น้องเอ้ยนี่นะมีใจคงขวางนั่นคิดมันจะเสกดีเลยอืม ชุาแม่ปูมันุดผักามันุดำันุดทีสเก้าสามบบ้านัเาบ้าน้นีะบ้านเาสักเก้าสัเก้าสามบน้ะไร่มสดายเก่มือสีด้เลอิ่นอด้ายเก็มนเายเ่เ้อด้อยเมเ้สดเก่นเ้อดี้ายเยกอ่ิเเดีายเลยก็่เดียวทีเดเยวเดทยเนาะ

องนลกับตรงนมสุดแน่นเลก้านน้ำเงินล่มันก็เหมือนเลยพีดิฉันก็ทอยแหะน้องน้อตายแล้วพี่ตายไปทาะไรกับป้าเหรเจ้าค่ะบอกห้เจ้าค่ะน้องให้นองดีใจไเรื่ยนที่จีายังก็ไม่มีประกาศค่ะกลุ่มทุงเฮาใส่เสื้อใส่เสื้อค่ะ จไปนะเอางานขอบคุณที่สิสิขอบคุณร้อยเผาเมื่อเนวมันจะลายแล้อนะฮะติดเราไปเนาะแม่เท็ดกับคุณคไ่วแล้วไม่ไากเวดนงจายเขาแล้วเนาะแม่ไหวอยแล้วี่นที่ไหกินชอยจุ้ยแหละนะอ

หนาวกินข้าวเข้าไปกับบอแบล้นาวอะไเนี่ยเอาหมดเียตัาเลย้ยมัจอึดเหมือนกับตนายมันเอาก่อจะอะไรนั่งเผาดำจะเจาะดีใจมากเห็นแล้วไรมั้เฮ้ยไปให้มันเท่าแม่ผู้ง่ะเมื่อฉิบมเนอ่ะเมื่อฉิบันบีนบดทีต้มกระต้มดงรำให้สุดๆมาก่ลยพี่ครับขอก เออแล้ว่าค่เชากลุนึงขึ้นนี่พวกมอยู่กลุ่มจะวบกลุ่มเยอันเอ้ยข้งนอกเนาะจัดได้ปีนี้เอาเอางานดูได้ปีนี้จะขาดโลดน้อยๆน่ยคับก็วาอันะไรมได้ยโอ้ยจะไปหาีกหห้เด้ดดพเด้อลืมลมหน้าด้ออย่าลืมเนาะดอ มันมือกับลองเบิงเงี้ย่จะตัว่าบนีค่เหมนนรอยๆห้องหายมันจะช่วยภาพมันไปยืะพรมแต่ปีน่งือแต่ก็ได้แต่งพมเสื่อเสื่อเล็กแต่งหน้าพรกะก็ก็ใช้ตู้มันเ้งช้ต้นเมื่อเพือนจักงงเรเนหาทุ่งทองุมือนน็อยๆเทนเงนจังง เจ็ดโมงปิรเปิดสี่ทุ่มสี่โมงคนไทยมันเื่อเกินอะไรมาแวแบบสี่งเช้าอะสี่โมงเช้าเขาเป็นสิบโมงที่สี่เขาจะเกินมันที่สี่สี่โมงเช้าต้องเอาเรื่องหรอเราไปแต่สี่โมงเ้าโอ้ยถ้าจะบเปิดทานนะไม่ได้ทานไม่าวสี่โมงเช้าเขาสนิเเกิเนี้ยก้อยน่อยทำพัมร ทำงเห็นแล้วนแหงนบ่แหงบ่นายซอยนซอย่ะอ่านหน่อยว่าจะปันได้ซอยน้อยหน่อต้องซอยนี่้อยเนาะใส่ามเลยใส่กินแช่บเหรพี่น้องเลยเบดตถ้วยหนึ่งนเท่าตวที่สองเลยกินแบบทูกเลยพี่น้องเลยกินกุ้งบุหรี่กุ้งน่บุหี่ แค่แต่เ okay. มื่อนัอีกแล้วเมันจะอืดกันไปได้แค่าเลฮะน้อเอ้ยโอ้ยเรื่องชิดเนาะไม่ว่าแนมึงจะออกนะต่อต่อมาปลายปะเระจะกินร่วมม

ลูกเมียบัวแท้มะลูเมียกแน้ำบัวฮะด้วเบอร์นทำเบอร์ฉันได้เราเป็นยังไงเป็ตุ้งเละเฮ้ยตังชอมลดึมเ้ยเราเป็นสุดตนอะหัมบอม่เลยลูกใช้อ่อนเลยบอวเดี๋ยวเดี๋ยวพันธาคขข้างมาเรย่อยเดียหนเ่ายายเ เออเอาใออกมาเราไปกินกับใสอ่อนเนาะเอาซี่มาให้เาไปนั่งได้กใ่บะบัวปีงนชุกเวก็นะกันะ่นกันได้เขาอมาลยน้อยน้ปีหน้อยป้นะเขาใส่เนาคมันแท่รีมันได้ไหมรีบเ่เคยกินเถอะครับ้อบริก้กินเนายต่น้หลจะแ ก็เเลเนาะถเมื so ่องกมันจใส่เห็ดกินงาอ่ะใส่มาค่ะเอาออกไลาไล้เนะใส่ง่ายง่ายหมูมีดลยตัดไปเลยได้สุ่มนะเราจะคนได้หลือไมเออูสิได้ตัดถังตัใส่ขอนไ่ไ้อนข้ามมาเลมันจะเป็นมือพิเศษได้หรือเออ ขึ้นเขาด้้มทะ,ะเลมากจ้ตั้งดเดี๋ยวฟังเพลงกน,นั่นมันนี่ตั้งอยู่หมจัะแบบเบ๊โดนมานยังไดงออกมาไดวมา้าให้่ด้กินกนินม,มานี่ยจะมาทีงงเชา้าเลยอ นี่นแหละนี่น้องเป็นต้อนหับกันกเลยบึงบรรยากาศเลี้อเลื้อเกออิ่มกินจนอิ่มอะไรนี่ใช่เนาะมันจเกย์เกย์เคยนเห็นหน่อยเป็นหลายว่ะโอย้ยเตี้ยเนี่ยขๆพี่น้องเอ้ยเป็นเตี้ยงบ่น้อยกับซาเล่อิ่มน้องเอ้ยจะปวดฟ้อนเอ้ยกับไอ้ อิมอ่มค่ะอิมอ่มแน่นอิมอมอมอ่มมือแตงโมกินข้าวแมนกวินมาร,รยาดีกว่าซีแล้ว่็ข้าวจางอื้ออืะอันนี้ไม่ยังมันเลยาายงังกินทิมนะคนนาคนนาบ่ะอืมตัวอะไรตัวะเนื้อทีังกับพังเชียงหยักแท้ งัวขาไมใหม่เียครับเนาะมาปิ้งโอ้ยพ่อเลยนะยได้ในคร่วฮะโอเคเอพี่น,<อ>น้องไอคลิปน,น,นี้ก็ขอจบกับน้อพี่น้องเดอ้อยาวแล้วสั้นนาทีแล้วเราเพืนน่อนชาวบ้านอะไรยาวแล้วโอเคพี่น้องคลิปนี้ขอบใจพี่น้องเด้อทุกคนผู้ที่เข้ามารับชมกันนะออายดีพักพี่น้องสบายดี